ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
การอ่านโคลงสี่สุภาพ การอ่านโคลงสี่สุภาพ มีจังหวะการอ่านแบ่งเป็น วรรคหน้า นิยมอ่าน สอง สาม และวรรคหลัง นิยมอ่าน สอง กรณีที่เป็นคำสร้อยหรือวรรคสุดท้ายของบทที่มีสี่คำ ให้แบ่ง สอง สอง เรามาฟังตัวอย่างการอ่านออกเสียงโคลงสี่สุภาพกันนะคะ
เสียสิ้นสงวนสักไว้ วงหง เสียศักดิ์สู้ประสงค์ สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู่ ชีพมวย มรณา
ข้อสังเกต การอ่านคำสุดท้ายของบาทที่สอง วรรคหลัง อาจออกเสียงตามเสียงวรรณยุกต์ตรี ในคำว่า รู้ ส่วนคำสุดท้ายของแต่ละวรรค หากเป็นคำที่มีเสียงจัตวา ควรเอื้อนเสียงเพื่อความไพเราะ ในที่นี้ได้แก่คำว่า หงส์ นั่นเองค่ะ